สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2568 แจ้งข่าวเกี่ยวกับผู้สูงอายุครับ เป็นเรื่องอะไรเชิญชมและเชิญฟังครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก เพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับ ได้ขึ้นข่าวนี้ บอกว่า 10 วิธีง่ายๆ ดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้นำข้อมูลมาจากกรมกิจการผู้สูงอายุมาเผยแพร่นะครับ เราก็นำมาอ่านต่อให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุได้รับทราบดังนี้ครับ 10 วิธีง่ายๆในการดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน 1 ครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ อาหารที่ให้ผู้สูงอายุรับประทานควรเป็นอาหารที่นุ่มและเคี้ยวง่ายนะครับ 2 ครับ ขยับร่างกายวันละนิด ผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายด้วยวิธีที่เหมาะสมและปลอดภัยกับสภาพร่างกายด้วยนะครับ 3 ครับ สุขอนามัยที่ดี ผู้สูงอายุควรลดละเลิกสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและพบแพทย์ตามนัดเสมอนะครับ 4 การขับถ่ายเป็นสิ่งสำคัญหมั่นสังเกตการขับถ่าย ผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุสังเกตการขับถ่ายตัวเอง และระวังอาการท้องผูกนะครับ 5. ความสะอาด ตามร่างกาย ผู้ดูแลผู้สูงอายุควรใส่ใจดูแลฟัน เล็บ ผิวหนังผม และบริเวณจุดซ่อนเร้นให้ผู้สูงอายุนะครับ 6. อุปกรณ์ช่วยเดิน ควรใช้อุปกรณ์ช่วยทรงตัวตามคำแนะนำจากแพทย์นะครับ 7. ไม่ละเลยเรื่องยาและการพบแพทย์ ผู้ดูแลควรจัดยาให้ง่ายต่อการรับประทานและพบแพทย์อย่างเคร่งครัด 8. พักผ่อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ความเครียดกังวลคิดลบเป็นสิ่งที่รบกวนสมองต้องพยายามผ่อนคลายนะครับ 9. บ้านเป็นมิตรกับผู้สูงอายุ จัดบ้านให้เหมาะกับผู้สูงวัย ในบ้านไม่ควรมีพื้นต่างระดับนะครับ ห้องน้ำไม่ควรลื่น 10. ความอบอุ่นภายในบ้านกำลังใจและความรัก ในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ ควรหากิจกรรม ด้วยกันเสมอทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็น 10 ข้อ 10 เรื่อง 10 วิธีง่ายๆที่ ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านได้นะครับสำหรับลูกหลานและผู้ดูแลผู้สูงอายุทุกคนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ